สวัสดีจ้ะ อันนี้ สวัสดีจ้า แฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า มื้อนี้มาหาเห็ดเด้อจ้าเด้อ อยู่โนนนารายณ์เด้อจ้า จักโคกใดยายก็บ่ฮู้เว้าเด้อ ยายบ่ฮู้บอกเด้อ เพิ่นอันนี้จ้า ติดตามต่อไปเด้อ หมานบ่หมานก็บ่ฮู้เด้อจ้า ฝนตกเด้อจ้านี่ มาฮอดฝนตกเด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ เห็ดข้าวจี่เด้อจ้า จ้า มันมืดอยู่เนาะ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้ ให้มันหมานแหน่ หมู่เขาเอิ้นกันหลาย พี่น้องเอ้ย คนผันหลายคักเลย คนมากับรถ มากับรถบ้านตาเพชรเด้อจ้า คนมาเขามาโคก ในลาว 6 โมงคนเต็มโคกเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิหมานบ่หมานดอก เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า เห็ดขาวเด้อจ้า หรือเห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้า โอ้ย เดี๋ยวบอกเป็นหมู่ว่ะ หมู่เพิ่นเอาไปหมดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย น้ำหมากแดงเด้อพี่น้อง เหลือหูเหลือตาหมู่เพิ่น
เห็ดดินแดง
จ้า จ้า จุ่มหนึ่ง งามงามอยู่พี่น้อง แข็งอยู่
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
สองจุ่มติดกันเด้อพี่น้อง เล็มไปสั่นเลยเท้า เห็ดน้ำหมากแดง
เห็นบ่พี่น้อง
จ้า เห็นอยู่
ดอกมันต่ำเด้อพี่น้อง
อ้วนดีอยู่เนาะเฒ่า
อ้วนดี สองดอกเด้อพี่น้อง
เก็บเฒ่าเก็บ ค่อยเล็มจังซี่แหละ มาโคกมาป่า ค่อยหาสิแหละเนาะพี่น้อง จังสิได้กิน
ค่อยแกะค่อยไงเนี่ยสิได้ตอนค่ำเนาะพี่น้อง
จ้า โอ้ย มืดแน่เด้อพี่น้อง ฝนมันตกเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดกอแดง จ้า เห็ดหนังงัวเนาะ เห็ดหยังก็เก็บไปเลยพี่น้อง คอยอันนี้อีกเด้อจ้า สองดอก เห็ดหน้างัว อันนี้ก็แซ่บคือกันเลยจ้า เอาไปนึ่งจิ้มเด้อจ้าเด้อ จ้า สองดอก สามดอก นี่เด้แม่นบ่นั่นน่ะ
นี่นะ
เห็ดถ่านเด้อจ้าเด้อ ดอกเอง ฮะ โอ้ มืดเนาะเฒ่าเนาะ จ้า เห็ดถ่านคือกันเด้อจ้า ตัวนี้เห็ดบักอึเด้อจ้า เห็ดกะแป้งเด้อจ้าเด้อ นี่ พ้ออีกแล้ว โอ้ย ฝนตกใส่แต่แม่นขี้ลายแท้เนาะพี่น้อง พี่น้องอยู่บ้านใดล่ะ หมานบ่จ้า <laughs> คนหลายหลายเด้อจ้าเด้อ พ้อเห็ดแล้วจ้า เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดกอแดงนี่แหละจ้า จ้า เห็นมีดเด้อจ้า บ่หาญเอาดอกเด้อจ้า มีดพร้าเด้อจ้านี่ บ่หาญเอา มาพ้อมีด มีดพร้า ยายบ่หาญเอาไปดอกจ้า พ้ออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่งจ้า คอยเล็มไปสั่นเลยจ้า พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดกอแดง แข็งงามๆอยู่ดอกจ้า ตาทองไปไกล ยายก็อยู่คอยเล็มเก็บไป อีกแล้วจ้า เห็ดถ่านจ้า ได้บอกเป็นหมู่เนาะ หมู่เพิ่นเก็บเอาไปหมดแล้วอะ ข้อยพ้อของดีแล้วจ้า นี่ เห็ดอิหยัง เห็ดหยังเขาก็เอิ้นเนาะ อุ้ย เห็ดตีนโคนอยู่ในต้นผักติ้วเด้อจ้า กำลังอ่อนๆจ้า ยายก็สิเก็บบ่หมด คอยเล็มไปสิเลยจ้า ยายจะเอาไปไว้ทะลาบจ้า
เห็ดถ่านเด้อพี่น้อง
เห็ดถ่านเด้อจ้า นี่ดอกจุ่มจ้า
จุ่มหน่อย
แป้นหมู่เพิ่นก็หาเอาหมดเด้เนาะเถาะ จ้า อ้าว นี่เด้อจ้า ดอกหนึ่งจ้า ใกล้ๆกันเลยจ้า
ถ่านแนวใดเนาะ
ถ่านแนวถ่านนี่ <laughs> แซ่บคือเก่าเด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า
โอ้ย ดอกหนึ่ง
คอยเล็มไปซะเลยจ้า
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ไปจ้า
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นอยู่จ้า อ้าว เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่
มันมืดแน่เลยพี่น้อง
ฝนก็ตกใส่เนาะ ถ่านเด้อจ้าเด้อ
ถ่านเด้อพี่น้อง
เห็ดถ่านเลยจ้า เอาเก็บ อุ้ย มืดเนาะเฒ่าเนาะ จ้า เห็ดลิ้นหมาเด้เฒ่า
แม่นบ่ ลิ้นหมา
จ้า เห็ดถ่านเขาบ่ เห็ดลิ้นหมานี่แหละจ้า เห็ดกินได้เลยจ้า เก็บบ่หมดเลยนี่ นี่ อันหนึ่งจ้า เก็บมาอีกแล้ว พี่น้อง เห็ดหยังบุเขาเก็บถิ่ม อู้ เห็ดอันนี้ตัวเฒ่า เห็ดย่างแหม เห็ดย่างตัวเฒ่า หลายหลาย กินได้บ่หมู่พี่น้องนี่ เนาะ เก็บมาเห็ดมันปูเด้อจ้าเด้อนี่ เก็บติล่ะ
ดอกมันน้อยเนาะ จักสิให้เก็บจั่งใด
เฒ่าเก็บเล็มไปจั่งซั่นเลยเฒ่า เอาใส่ถุงยางไว้ก็เล็ม เล็มเอา
ถุงยาง
โอ้ พี่น้อง โอ้ย สิแม่นหลายจังเนาะ ไปเล็มไปซะแล้ว ไปผัดไปหยังพี่น้อง เดี๋ยวยายก็สิเก็บซอยตาทองก่อน อู้ย คือมันสิเก็บมัน เห็ดมันปูเลยพี่น้องเอ้ย
ขามันสีเนาะ มันก็ต้องตัด
โอ้ย บ่เล็มเอานะ ในโซนนี้เก่าก่อนนะ ไปหาหมู่ก่อน อย่าบ่ทันหมู่เขาสิเฒ่า
หาเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง
กอจ้า
กอ
เห็ดกอแดง เก็บ เก็บ เจ้า นี่ นี่ นี่จ้า ดอกหนึ่งจ้า จ้า โอ้ย ฝนก็ตกนะ
เห็ดกอแดงเด้อพี่น้อง
สอง
กอเหลือง มันเห็ดกอแดงเลยนี่
นี่ จ้า พออยู่เด้อจ้า เล็มไปซะแหละ ฝนตก
เห็นบ่พี่น้อง
เห็น เห็น เก็บ เก็บเท้า นี่เด้อจ้าเด้อ จ้า
บ่ถืกจุ่ม
<laughs> บ่ถืก บ่ถืกโคน จุ่มหนึ่งจ้า เห็ดแดง
เห็ดแดง
เห็ดแดงเด้อจ้า เห็ดน้ำหมาก แล้วพ่อแกงอยู่บ้านใดล่ะจ้า
อยู่หนองเทพ
อยู่หนองเทพ หลายหลายๆ หมู่เจ้าหามาแต่ทางใดล่ะจ้า จ้า เก็บเห็ดหยังกะซั่น เห็ดแดงน้อย <laughs> มันแนมบ่เห็นหุงเนาะ ฝนตกเนาะ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นหลายจัง เบิ่งเด้อจ้านี่ เขาเตะล้มปะละงองเลย เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขาเด้อจ้านี่ ตัวนี้เห็ด เขาเตะตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ เห็ดย่างจ้า พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดหน้างัวเด้อจ้านี่ เห็ดแดงเด้อพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
มาเก็บได้ยายทุกคนเด้อจ้าเด้อ เก็บ เก็บ เห็ดยางเป็นป่าอยู่พี่น้องเอ้ย คันฮู้กินนะ ยายก็พ้ออีกแล้วจ้า จ้า เห็ด ยังว่าเห็ดขี้เถ้าเด้อจ้า ถืกฝนละอันนี้หมดเลย เฒ่า
เห็ดแดงเด้อพี่น้อง
เห็ดแดงเด้อจ้า มาเก็บเด้อจ้า มาเก็บ
สองดอกเรียงกันเลย
เออ จะได้ก็เก็บไปจ้ะเนาะ ได้เห็ดแดงเห็ดหยังก็กิน เห็ดถ่านก็กิน ไปเรื่อยๆ เก็บเล็มไปเรื่อยๆ จ้ะ อุ้ย จะได้ก็เล็มมันนึ่งแซ่บ จิ้มบักพริกแซ่บได้เฒ่า
เห็ดถ่านเด้อพี่น้อง
อุ้ย
มีแต่เห็ดถ่านเลย
เหี่ยงกันเลยเนาะนี่ ตัวงวดนี้ออกเป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ ตัวนี้
ถ่านเด้อพี่น้อง
เออ
สวยๆ เลยพี่น้อง
ไห ไหเฒ่าไห ไหเฒ่าไห นี่คือเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง โอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อ อุ้ย นี่เลยเห็ดถ่านน้อยกำลังแซ่บเด้อพี่น้องนี่
อุ้ย
อุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
มือตำเด้อพี่น้อง ยายเอามาเฮ็ดตำ
<laughs> มาเก็บในยายเด้อ มาเก็บเด้อ อุ้ย งามเนาะเฒ่าเนาะ
กำลังสวยๆ
เออ งามงาม เออ
กำลังสวยๆ เลยพี่น้อง
งามงามนี่พี่น้องงาม จังได๋ เออ จังได๋ก็พอเล็มพอกินพออยากกินให้เฒ่า
โอ้ ทางใน
เฮ้ย
ทางในพี่น้อง
เก็บเฒ่า เก็บ เออ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเก็บในยาย แข็งดีเนาะ งามดี
เห็ดถ่าน
ไหน
พี่น้อง
ไหน แนมบ่เห็น
สิเก็บออกมาให้เบิ่ง
โอ้ หมาน หมานแล้วจ้า หมานแล้วจ้า เฒ่า ข้อยเก็บไว้เห็ดกอก่อน เห็ดกอเด้อจ้า สองดอกจ้า มืดเด้อจ้าเด้อ จ้า เห็ดกอ
ใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เห็ดถ่าน
มาเก็บ มาเก็บเด้อ
แซ่บบ่น้อ เห็ดถ่าน
แซ่บ เขาเป็นนึ่งจิ้มบักพริก โอ้ย
เอ้ย
ขายได้คือกันเลยเฒ่า คันขาย
ได้อยู่
ให้เฒ่า
บ่แม่น
นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่เฒ่าดอกหนึ่ง
อุ๊ย นั่น หล่นมือ
นี่ดอกหนึ่ง
เนี่ย
ยายเก็บเอง
ดอกนี้มันมุ่น เห็ดหยังเห็ด
เฮ้ย
โอ้ย
เห็ดถ่านก็เอา เก็บก่อนเฒ่าข้างหลัง โอ้ย เป็นแป้นนี่ มันทางเลยจ้าเด้อ เอ้ย นี่แหละแซ่บ กำลังแกงแซ่บเลยนี่เฒ่า กำลังจุ่ม
เต็ม
มาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บเฒ่าปาด เออ อุ้ย กำลังจุ่มงามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละกำลังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง มาเก็บเด้อ อุ้ย เป็นอันนี้เลยเฒ่า นี่ ตัวนี้ยายเก็บกองไว้ นี่สองดอกนี่ ปาดเอา เก็บพี่น้องเก็บเอา
ซ่าละ <laughs> ซ่าละพี่น้อง ไงเด้อพี่น้อง
ดอกใหญ่มันเด้อจ้า เห็ดถ่าน
เห็นนั่ง เห็นนั่งพี่น้อง
ดอกแข็งดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเก็บในยายเด้อ โอ้ย เล็มไปซะแหละ ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง เออ แข็งแกงแดงเลยพี่น้อง งาม จ้า เก็บ เก็บ กินได้อยู่จ้า สองสามดอกเด้อจ้า จ้า ฮะ
กล้องดากมาทาง
จ้า ตัวนี้ยายเก็บกล้อง นี่จ้า สามดอกจ้า หนึ่งล่ะ สองล่ะจ้า สาม
แนมเห็นบ่พี่น้อง มันดับ
<laughs> เห็นบ่จ้า
แนมเห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย บริเวณนี่แหละจ้า มันออกเป็นหมู่เด้อจ้าเด้อ เสียงฝนมาแล้วเด้อจ้า โอ้ ฝนเด้อจ้า ฝน เสียงฝนได้ยินบ่จ้า โอ้ย ฝนตกเด้อจ้าเด้อนี่ สิได้พอแกงบ่น้อนี่น้อมื้อนี้ ฝนตกล่ะ สิพอนึ่งบ่น้อ โอ้ย มา มา เฒ่ามา
กล้องสิเข้าน้ำเลย เอาไว้ดุน เห็ดถ่านเด้อพี่น้อง เก็บไว้ไว้แน่เด้อพี่น้อง
ฝนมันตก
กล้องเข้าน้ำ นี่พี่น้อง
เดี๋ยว โอ้ พี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่เด้อพี่น้อง ฝนตกบ่หาเราเข้าใกล้เด้อจ้า
ถ่านเด้อพี่น้อง เก็บออกมาวางให้พี่น้องเห็นชัดแจ้งก่อน
สามสี่
เด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง
มาเก็บ มาเด้อ มาเก็บ มาเด้อ
เด้อพี่น้อง
แฟนคลับทุกคนเอ้ย
บังจ้า มือแน่เด้อพี่น้อง
เก็บรัวๆไปเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
เอาขึ้นเทิงๆเด้อพี่น้อง มันสิเอาใบตองออก
เก็บไปเจอกระตาเฒ่า เอ้า แหน่หนึ่งเฒ่า
เอาเด้อพี่น้อง เก็บมาแล้ว
เอานี่ นี่ของข้อย เอ้ย เห็ดหน้างัวใหญ่เด้อจ้าเด้อ อุ้ย เจ้าเก็บ เก็บ
อยู่ในใน
อุ้ย เอา เอา
หากล้องเขาก็ได้พี่น้อง
เห็ดหน้างัวใหญ่เด้อจ้า อุ้ย ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายก็ยาก อุ้ย นี่แต่ดอกใหญ่ๆ เอาไปนึ่งเด้อจ้าเด้อ เอาไปผาก ไปผากน้องสาว ให้น้องสาวนึ่งกิน จ้า เออ เอา เออ เก็บรัวๆไปเลยเฒ่า เห็ดหยังก็เอาหมดแหละ โคกนี้ อย่า โคกนี้มีแต่เห็ดถ่านกับเห็ดหนังงัวเด้อจ้าเด้อ
บ่เอาลงเด้อนี่ คืนเลย
เออ ตกใส่กล้องลายไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย จะได้กับเบิ่งเอาเด้อ
ล้างออกบ่เนี่ย
บ่ อันนี้ก็ได้ เอา อันใดมัน อันนี้ก็บ่ต้องเอา
โอ้ ย่านล้างบ่ออก มันจู้มันได้
โอ้ จู้มันอะไรล้างออกอยู่ อ่ะ เก็บ เก็บ
ดอกนึง สวยเลยพี่น้อง
จ้า เห็ดเผิ้งกระจอนจ้า เออ เห็ดเผิ้งกระจอนเลย
เห็ดปวกพี่น้อง
ในที่สุดก็มาพ้อเห็ดปวกดอกหนึ่ง
ปวกดอกหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง ขึ้นมาล่ะ
เออ
ขาวงามนำพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
แดงเด้อพี่น้อง
เห็ดแดงเลยจ้า
กำลังงาม
ๆ แข็งอยู่ กระเด้งอยู่ ชนิดนี้กินได้เลยจ้า เออ พี่น้องเอ้ย พอแล้ว เห็ดกอแดงเด้อจ้า
แดงเด้อพี่น้อง
มา มา เออ เก็บ เก็บ เออ เห็น เห็นล่ะ เก็บเด้อพี่น้อง มาเก็บนำยายเด้อ มื้อนี้ ยายมาหาเห็ด มา มา มาเก็บเอา อู้ หลายอยู่พี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้า เอาจ้า เก็บให้จุ่ม ให้จุ่มมัน
จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่
เห็น เห็น ไอ้บัง อู้ เห็นแล้ว เห็นแล้วจ้า
โอ้ จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไหน
โอ้
อ้าว อ้าว โอ้ พี่น้อง ฝนตกก็เก็บยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ เออ ในโคกในป่าก็มืดมืดพี่น้อง
จูมหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไห ไหเฒ่า ไห เห็นบ่ เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วพุ่น ถ่ายใกล้อยู่เด้อ ฝนตกจ้า เอาไปไกลบ่ได้จ้า เห็ดขี้เถ้าดอกใหญ่เด้อจ้าเด้อ ฝนตกล้างมุ่นหมดเลยจ้า ฝนตกล้างงามอยู่ เห็ดขี้เถ้าใหญ่จ้า ขึ้นอยู่ในโพนน้องเอ้ย เห็ดหาดหลายหลาย มีแต่เห็ดหาดเลยนี่ แต่ยายบ่เอาดอก เอาไปให้หมู่เพิ่นนึ่งกินก็ได้ เอายายสิ อันนี้ว่าจะเอาไปให้หมู่เขากินบ่ อุ้ย ยายบ่มีกะต่าใส่ มีแต่เห็ดหาดเลยพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ ทานเด้อพี่น้อง ดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย มาพ้อหมู่เพิ่น เพิ่นอยู่บ้านแคน เพิ่นว่า ยายหลงมาพี้ ย่างไกลอยู่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเด้อจ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดหน้างัวเด้อจ้า งามๆ ออกอยู่ในทาง สิหลบคืนไปหารถละเลยจ้า ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นเลยจ้า เก็บเห็ดถ่าน
พี่น้อง
เต็มไปสิ
พออยู่แล้วพี่น้อง
<laughs> หมานหมานจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดกอแดง
กอ
นี่เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมาก
น้ำหมากแดง
งาม
มาแต่ละพี่น้อง
แข็งเห็ดดอกอยู่เนาะเฒ่า งามงาม
สวย
มาเด้อพี่น้อง มาเก็บกับยายเด้อ เก็บจังได๋มา ย่างมาบ่ได้สิพ้อเทื่อละดอก ว่านั้นเขาออกเป็นป่าอยู่เนาะเฒ่าเนาะ ได้ก็ค่อยเล็มไปใส่เลยพี่น้อง จังสิได้นึ่งได้แกง เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาเยอะ ขวัญ
มาหมดโคก
มาหมดโคกหมดป่า พัวมาพ้อเห็ดไข่ หมานๆ แล้วเด้อพี่น้อง สองดอก เก็บเห็ดมันปู สีส้มเด้อจ้าเด้อนี่ ค่อยเล็มไปนะพี่น้อง เด้อจ้า เห็ด เห็ดอันนี้เด้อจ้า นี่เห็ดน้ำหมากเด้อ หรือว่าเห็ดกอแดง โอ้ย ย่างโดนๆ ค่อยพ้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกมา จักสิหาได้ สิได้ ได้พอกินพออยากอะไรพี่น้อง ได้พอแกงล่ะ ได้พอนึ่งละแหละ น้องเอ้ย ก็ได้พอกินพออยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พวกเห็ดกอแดง กับเห็ดถ่านเด้อจ้า ได้พอกินพออยากอยู่จ้า หาไปเรื่อยๆ ถามหมู่เขา หมู่เขาบ่ทันออกมาอยู่จ้า หมู่บ้านตาเพชรยังบ่ทันออกมา ถามหมู่เพิ่นเด้อจ้าเด้อ พอกินพออยากอยู่ หาไปเรื่อยๆ ยายก็สิเล็มไป พอได้หมก สิได้หมกบ่นอน เป็นป่าอยู่ เขาเก็บเอาหมดเลย ฮอดได้หลายสุคนเนาะจ้าเนาะ
หลายอยู่จ้า
พอได้กินได้อยากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้หลายดอก
คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้แกง
จ้า อยู่บ้านหยังเขาว่า บ้านหยัง
เทพหนอง
เออ บ้านหนองเทพ เพิ่นบ้านหนองเทพจ้า
เต็มกะต่า
เด้อจ้า มาเก็บเด้อจ้า
นี่หยัง
พี่น้องเอ้ย นี่มาเก็บนำยายเด้อ เห็ดถ่านจ้า <laughs> มา มา มา
ได้ดอกถ่าน
นี่เด้อจ้า ดอกหนึ่งจ้า
ถ่านน้อยนั่นนะ
จัก
โอ้ มันก็
มา มาเด้อ
ได้เต็มกะต่าแล้วต้นละ
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มาเก็บนำยายเด้อ สู่ผู้สู่คน มา ไห มา ได้หลายบ่
โอ้ บ่ได้ อันนี้ของแม่ โอ้ บ่ได้หรอก
เก็บกองไว้แล้วก็ให้ตาทองมาปาดเด้อจ้าเด้อ อุ้ย หมานอยู่ 10 กว่าดอกอยู่จ้า ต้น <laughs> หม่องนี้ 10 กว่าดอกอยู่จ้า
เอานี่มันเห็ดดอกคำบ่อันแดงๆ แหม
ยายก็บ่ฮู้คือกัน เด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า เราเหยียบเอา <laughs> จ้า
มันอยู่ใต้ขี้ดินน้อยๆ แนม
สวัสดีจ้า ยายมาหาเห็ดมื้อนี้ คันชอบคลิปยายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า กดตะไคร้นำเด้อจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ทุกคนเด้อจ้า ตัวนี้ของยาย ตัวนี้ของเพิ่น เออ ของน้องเพิ่น คนบ้านตาเพชรเด้อจ้า เพิ่นพามาเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ถ้าติดตามคลิปหน้าต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ <laughs> กดตะไคร้นำเด้อจ้า คันผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า โอ้ สวย ได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
<laughs> ได้หลายเติบอยู่จ้า ตัวนี้ก็เห็ดหน้างัวเด้อจ้าเด้อ นี่พระธาตุนี่ พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้อง ไปหามื้อนี้ ได้พอได้กินได้อยากเบิ่งเด้อพี่น้อง ใกล้ๆ ได้หลายอยู่